เรื่อง ผืนดินผืนป่า ชีวิตที่เลือกได้ ชีวิตของชายผู้หนึ่งวนเวียนอยู่กับความเงียบสงบของผืนป่าและเสียงปืนที่ดังสนั่นมาเนิ่นนานสำหรับแทน การล่าสัตว์คือวิถีชีวิตไม่ใช่เพราะความสนุกแต่เป็นหน้าที่ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษเพื่อปากท้องและเพื่อความอยู่รอด สายตาที่คมกริบของเขาไม่ได้มองเห็นเพียงแค่เป้าหมายแต่มองเห็นถึงความจำเป็น ความจำเป็นที่ทำให้เขาต้องละทิ้งความรู้สึกและลงมือทำในสิ่งที่ต้องทำทุกครั้งที่เหนี่ยวไกเขาเชื่อว่ามันเป็นเพียงวงจรชีวิตที่ต้องหมุนเวียนไป ที่บ้านแม่ของเขาแม่นวลคอยเฝ้ารอด้วยใจที่เต็มไปด้วยความรักและความกังวลเธอเชื่อในเรื่องของกรรม การกระทำทุกอย่างย่อมส่งผลต่อชีวิตไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ปืนกระบอกนี้คือสิ่งที่ทำให้เธอห่วงลูกชายมากที่สุดเธออยากให้แทนมีความสุขอยากให้เขาเป็นคนดี แต่เธอก็รู้ว่าวิถีชีวิตของลูกชายนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเปลี่ยนแปลง อีกมุมหนึ่งของหมู่บ้าน หญิงสาวผู้มาใหม่ ชื่อรำเพย เป็นครูอาสาที่ต้องการมอบความรู้ให้กับเด็กๆ แต่สิ่งที่เธออยากมอบให้มากกว่านั้นคือความเข้าใจ ความเข้าใจในคุณค่าของทุกชีวิต เธอรู้สึกถึงความงามของธรรมชาติที่รายล้อม ผู้คนที่มีจิตใจงดงาม และเธอก็หวังว่าทุกคนจะได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริง คือการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ทั้งกับมนุษย์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ วันนี้แทนได้พบกับเป้าหมายที่เขาตั้งใจไว้ มันเป็นสัตว์ที่เขาตามหามานาน เขาเตรียมพร้อมที่จะเหนี่ยวไกเพื่อปิดบัญชี แต่แล้วก็มีบางอย่างที่ทำให้เขาต้องชะงัก เสียงตะโกนแผ่วๆดังขึ้น พร้อมกับหญิงสาวที่วิ่งเข้ามา หญิงสาวที่ชื่อรำเพย เธอพยายามช่วยชีวิตสัตว์ตัวนั้นด้วยความบริสุทธิ์ใจ โดยไม่รู้ว่าการกระทำของเธอกำลังทำลายวิถีชีวิตของใครอีกคน แทนลดปืนลงสายตาของเขามองไปที่หญิงสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้ารอยยิ้มที่สดใสของเธอทำให้เขาอดตั้งคำถามไม่ได้ ว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่มันถูกต้องแล้วจริงหรือ รำเพยเองก็รู้สึกถึงความสับสนในสายตาของชายหนุ่ม แต่เธอก็ยังคงยืนยันในสิ่งที่เธอเชื่อว่าชีวิตทุกชีวิตมีคุณค่าในตัวเอง และไม่ใช่สิ่งที่จะนำมาแลกเปลี่ยนกับสิ่งใด การพบกันครั้งแรกของทั้งสองทำให้เกิดรอยร้าวเล็กๆ ในโลกของชายหนุ่มรอยร้าวที่ทำให้เขาเริ่มตั้งคำถามถึงสิ่งที่เคยเชื่อมาตลอดชีวิต รอยร้าวที่อาจจะนำพาเขาไปสู่เส้นทางใหม่ เส้นทางที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน แม่นวลมองดูแทน ความกังวลในใจของเธอเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว เธอกอดลูกชายเอาไว้และหวังว่ารอยร้าวที่เกิดขึ้นในใจของแทน จะนำพาเขาไปสู่แสงสว่างในสักวันหนึ่ง หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น โลกของแทนก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงตะโกนของหญิงสาวที่ชื่อรำเพยยังคงก้องอยู่ในหู ทำให้การออกล่าในครั้งนี้ของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและความลังเลที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สัญชาตญาณนายพรานของเขาที่เคยแม่นยำเหมือนจะถูกบดบัง เขาเดินเข้าใกล้กับดักที่วางไว้ โดยที่ไม่ได้ระมัดระวังเท่าที่ควร เหมือนกับว่าจิตใจของเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่อยู่กับคำถามที่ยังหาคำตอบไม่ได้ ความประมาทเพียงชั่วครู่ก็นำมาซึ่งบทเรียนที่เจ็บปวด เชือกที่พันธนาการสัตว์ตัวเล็กๆ บัดนี้กลับมาพันธนาการตัวเขาเอง ความเจ็บปวดจากบาดแผลที่ข้อเท้าทำให้เขาได้สัมผัสถึงความรู้สึกของสิ่งที่เคยเป็นเป้าหมายของเขามาโดยตลอด ในที่สุดเขาก็ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากกับดักได้ แต่ความรู้สึกผิดที่รัดแน่นอยู่ในใจ กลับไม่สามารถปลดออกได้ง่ายๆ นี่คือผลจากการกระทำของเขาเอง หรือมันคือ กรรมอย่างที่แม่เคยบอกไว้ เมื่อกลับมาถึงบ้าน แม่นวลก็รีบเข้ามาดูแลลูกชายทันที สายตาที่เต็มไปด้วยความห่วงใยของแม่ ไม่ได้มีแค่ความรัก แต่มีความเข้าใจในสิ่งที่ลูกชายกำลังเผชิญอยู่ เธอไม่ได้ต่อว่า ไม่ได้สั่งสอน แต่กลับทำให้เขารู้สึกถึงความอบอุ่นและปลอดภัย ความเจ็บปวดทางกายเริ่มทุเลาลง แต่ความเจ็บปวดในใจของแทนยังคงค้างคา รอคอยการเยียวยาที่มากกว่าแค่ยาสมุนไพร ในระหว่างที่แทนพักฟื้น แม่นวลก็เริ่มเล่านิทานเรื่องหนึ่งให้ฟัง เป็นเรื่องของชายคนหนึ่งที่ล่าสัตว์เพื่อเลี้ยงชีพ จนวันหนึ่ง เขากลับถูกสัตว์ร้ายทำร้าย ทำให้เขาต้องหันมาทบทวนชีวิตของตัวเอง นิทานของแม่ไม่ได้มีคำสอนตรงๆ แต่แฝงไว้ด้วยความเมตตา และเป็นคำถามแฝงที่ให้เขาคิดเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันคือเรื่องบังเอิญ หรือเป็นผลจากการกระทำของเขาที่สะท้อนกลับมา แทนมองไปที่แผลของตัวเอง ความเจ็บปวดที่เคยคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย กลับทำให้เขาได้คิดอะไรบางอย่าง ความรู้สึกของชีวิตที่ถูกพรากไป อาจจะไม่ได้จบลงแค่ความตาย แต่ยังคงทิ้งบาดแผลที่มองไม่เห็นไว้ในจิตใจ เขาไม่แน่ใจว่านั่นคือความรู้สึกผิด หรือคือความกลัว ความกลัวที่จะต้องเผชิญกับผลของการกระทำที่เขาเคยทำในตอนนี้ ผืนป่าที่เคยเป็นเหมือนบ้าน กลับดูไม่น่าไว้วางใจอีกต่อไป แม่นวลนั่งอยู่ข้างๆลูกชาย ปล่อยให้เขาได้ใช้เวลาทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น เธอรู้ดีว่าการเปลี่ยนแปลงความคิดไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้ในชั่วข้ามคืน แต่เธอเชื่อว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความเมตตาได้ถูกปลูกลงในใจของเขาแล้ว บาดแผลทางกายของแทนกำลังจะหาย แต่บาดแผลในใจของเขายังคงต้องได้รับการเยียวยา บทเรียนแรกจากกับดักจะนำพาเขาไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คิด มันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ในชีวิตของเขา หลายวันผ่านไป บาดแผลที่ข้อเท้าของแทนเริ่มหายดี แต่บาดแผลในใจของเขายังคงอยู่ มันไม่ใช่ความเจ็บปวดที่มองเห็น แต่เป็นความรู้สึกที่ทำให้เขาไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมได้อีกต่อไป เขาไม่ได้ออกล่า แต่กลับใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการนั่งมองดูชีวิตรอบตัว สายตาที่เคยใช้ในการเล็งเป้าหมาย บัดนี้กลับใช้ในการสังเกตการณ์ เขามองเห็นนกตัวเล็กๆ ที่กำลังช่วยกันสร้างรัง ความมุ่งมั่นที่พวกมันมี มันทำให้เขาเห็นถึงความพยายามของชีวิต ที่ไม่ได้มีแค่เพื่อการเอาตัวรอด ในขณะเดียวกันที่อีกฝั่งหนึ่งของหมู่บ้าน รำเพยยังคงทำหน้าที่ครูอาสาของเธออย่างเต็มที่ เธอกำลังสอนให้เด็กๆ ได้เรียนรู้คุณค่าของชีวิต ผ่านการลงมือทำจริงๆ เมื่อเธอเห็นนกตัวหนึ่งบาดเจ็บ เธอก็รีบเข้าไปช่วยเหลือในทันที มือที่เคยใช้เพียงแค่จับหนังสือ บัดนี้กลับใช้ในการปฐมพยาบาลสิ่งมีชีวิตที่เล็กกว่า เธอสอนให้เด็กๆ รู้จักวิธีที่จะรักษา วิธีที่จะดูแล และที่สำคัญกว่านั้น คือวิธีที่จะให้ความเมตตา โดยไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆ จากมุมไกลๆ แทนกำลังมองดูภาพที่เกิดขึ้น ภาพของรำเพยที่กำลังช่วยเหลือสิ่งมีชีวิต มันทำให้เขาอดเปรียบเทียบกับตัวเองไม่ได้ ภาพในกระจกที่เขาเห็น มันไม่ใช่เพียงแค่เงา แต่เป็นเงาของสิ่งที่เขาเคยทำ และสิ่งที่เขาอาจจะเป็นได้ เมื่อนกตัวนั้นถูกปล่อยให้เป็นอิสระ มันบินขึ้นไปบนฟ้าอย่างรวดเร็ว ภาพนั้นทำให้แทนรู้สึกเหมือนกับว่าการให้ชีวิต มันมีความสุขมากกว่าการพรากชีวิต ความสุขที่ไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนกับท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ รำเพยรู้สึกได้ว่าสายตาของแทนที่มองมา มันเปลี่ยนไปจากเดิม เธอเดินผ่านหน้าบ้านของเขาอย่างช้าๆ และมอบรอยยิ้มที่อ่อนโยนให้ รอยยิ้มที่ไม่ได้มีคำพูดใดๆ แต่กลับสื่อสารความรู้สึกดีๆ ให้กับเขาได้อย่างชัดเจน รอยยิ้มเล็กๆนั้นเหมือนเป็นการสื่อสารที่รู้สึกได้ และเต็มไปด้วยความเข้าใจ มันทำให้แทนรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว และยังมีคนที่พร้อมจะเข้าใจ และให้โอกาสเขาเสมอ ตกเย็น แทนเดินเข้าไปในห้องเก็บของ เขาหยิบปืนคู่ใจลงมา ปืนที่เคยเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของชีวิต บัดนี้มันกลับดูหนักอึ้งเกินกว่าที่จะถือไหว เขาเอาปืนวางลงบนโต๊ะ ไม่ใช่เพราะความกลัวที่จะต้องบาดเจ็บอีกครั้ง แต่เป็นเพราะความรู้สึกที่ท่วมท้นในใจ เขาเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า ปืนกระบอกนี้เป็นสิ่งที่เขายังต้องการอยู่หรือไม่ แม่นวลเดินเข้ามาในห้อง เธอเห็นภาพของลูกชายที่กำลังเผชิญหน้ากับการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต เธอยิ้มอย่างอบอุ่น และรู้ดีว่าการเดินทางที่แท้จริงของเขาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เขาหันไปมองแม่และในสายตาของเขาไม่ได้มีแค่ความรู้สึกผิด แต่ยังมีแววตาที่แสดงถึงความสงบ ความสงบที่เกิดขึ้นจากการได้มองเห็น ได้ทำความเข้าใจ และได้เรียนรู้ว่าชีวิตทุกชีวิตมีคุณค่าในตัวของมันเอง การตัดสินใจที่อยู่ภายในใจ บัดนี้ถึงเวลาที่จะต้องประกาศออกมาให้ทุกคนได้รับรู้ แทนเดินไปที่ศาลาหมู่บ้าน ที่ที่ชาวบ้านมักจะมารวมตัวกัน เขารวบรวมความกล้าและเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและจริงใจ เขาบอกกับทุกคนว่าเขาจะเลิกการล่าสัตว์ และจะหันมาทำอาชีพอื่นแทน ชาวบ้านที่ได้ยินต่างก็รู้สึกประหลาดใจ เพราะการล่าสัตว์คือวิถีชีวิตที่พวกเขาคุ้นเคย พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมชายหนุ่มที่เคยเป็นพรานมือหนึ่ง ถึงได้ตัดสินใจเช่นนี้ ท่ามกลางความสงสัยของชาวบ้าน รำเพยยืนอยู่ด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยกำลังใจ เธอรู้ดีว่าการตัดสินใจของแทนนั้นต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมาก และเธอก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เขาอย่างไม่มีเงื่อนไข เธอเดินเข้ามาหาแทนและพูดคุยกับเขา คำพูดของเธอไม่ได้มีแค่การชื่นชม แต่ยังเต็มไปด้วยความเข้าใจในสิ่งที่เขาเผชิญมา กำลังใจจากหญิงสาวคนนี้ทำให้แทนรู้สึกเหมือนกับว่าเขาได้มาถูกทางแล้ว หลังจากที่ประกาศจุดยืนของตัวเอง แทนก็เริ่มสำรวจเส้นทางใหม่ในชีวิต เขาเดินเข้าไปในป่าอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้เขาไม่ได้ถือปืนคู่ใจ ในมือของเขามีเพียงแค่ถุงผ้าและมีดเล็กๆ สำหรับการหาวัตถุดิบ เขามองเห็นสิ่งมีชีวิตต่างๆ ในป่า ไม่ได้เป็นเพียงแค่เป้าหมาย แต่เป็นเหมือนเพื่อนร่วมทาง เขาเรียนรู้วิธีที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องเบียดเบียน เขาเก็บเห็ด เก็บสมุนไพร และผลไม้ป่าต่างๆ เพื่อนำไปขายในตลาด ที่บ้าน แม่นวลมองดูลูกชายของเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เธอรู้ดีว่าเส้นทางที่เขาเลือกมันอาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนที่เคย แต่เธอก็เชื่อว่ามันคือเส้นทางที่ถูกต้อง ความสุขของเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนสัตว์ที่ล่าได้อีกต่อไป แต่มันคือความสุขที่เกิดจากการได้ลงมือทำในสิ่งที่ถูกต้อง การได้เห็นต้นไม้ที่เขารดน้ำ การได้เห็นพืชผักที่เขาปลูก มันคือความสุขที่แท้จริง และแม่นวลก็รู้สึกได้ถึงสิ่งนั้น การกระทำของแทนเริ่มสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนในหมู่บ้าน พวกเขาเห็นถึงความตั้งใจของเขา เห็นถึงความสุขที่เขาได้รับจากการเปลี่ยนแปลง ชาวบ้านหลายคนเริ่มเข้ามาสอบถามเขาเกี่ยวกับวิธีการทำเกษตรแบบผสมผสาน เขาไม่หวงความรู้ แต่กลับแบ่งปันให้กับทุกคน เขาไม่ได้คิดที่จะแข่งขัน แต่คิดที่จะสร้างชุมชน ชุมชนที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติ และอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน ชีวิตของแทนได้เดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญ เขาได้เลือกที่จะละทิ้งวิถีชีวิตเก่าๆ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ชีวิตที่ไม่ได้พึ่งพาการพรากชีวิต แต่พึ่งพาการสร้างสรรค์ชีวิต การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ได้ทำให้เขาสูญเสียอะไร แต่กลับทำให้เขาได้ค้นพบความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ได้เกิดจากการได้รับ แต่เกิดจากการให้ การให้ความรัก การให้ความเมตตา และที่สำคัญที่สุด คือการให้โอกาสตัวเองได้เป็นคนที่ดีกว่าเดิม ชีวิตที่เคยวนเวียนอยู่กับความตาย บัดนี้กลับเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ผืนดินที่เคยเหือดแห้ง บัดนี้เขียวชอุ่มด้วยพืชผักนานาชนิด แทนไม่ได้ทำงานด้วยความจำเป็นอีกต่อไป แต่ทำด้วยความรัก ความรักที่ต้องการจะสร้าง และต้องการจะให้ มือที่เคยถือปืน บัดนี้กลับถือต้นกล้า การกระทำที่เรียบง่ายนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา เขาได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริง คือการได้เห็นสิ่งที่เขาปลูกเติบโตและงอกงามขึ้นมาด้วยตัวของมันเอง ความสุขของเขาไม่ได้อยู่เพียงแค่ในใจของเขาคนเดียว รำเพยพาเด็กๆ ในหมู่บ้านมาเยี่ยมชมสวนของเขาเป็นประจำ เธออยากให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ว่าการอยู่ร่วมกับธรรมชาติสามารถสร้างความสุขที่ยั่งยืนได้ แทนไม่ได้เป็นแค่ชาวสวน แต่เขากลายเป็นครูอีกคนหนึ่ง เขาถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ที่เขาได้เรียนรู้มาให้กับคนรุ่นใหม่ เขาอยากให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ตั้งแต่เนิ่นๆ ว่าชีวิตไม่ใช่สิ่งที่ต้องเบียดเบียนกัน แต่เป็นสิ่งที่ต้องอยู่ร่วมกัน การกระทำของแทนได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนในหมู่บ้าน พวกเขาไม่ได้สงสัยในตัวเขาอีกต่อไป แต่กลับมาร่วมมือกัน ช่วยกันปลูกผัก ช่วยกันสร้างชุมชน ชุมชนที่ไม่ได้พึ่งพาการล่าสัตว์ แต่พึ่งพาการเกษตรอย่างยั่งยืน การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ของคนเพียงคนเดียว ได้ส่งผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ต่อคนทั้งหมู่บ้าน ทุกคนได้เรียนรู้ว่าการอยู่ร่วมกับธรรมชาติสามารถทำให้ชีวิตของพวกเขาสมบูรณ์ขึ้นได้ มันคือการเลือกที่จะเป็น ไม่ใช่สิ่งที่ถูกกำหนดให้เป็น แม่นวลนั่งมองดูลูกชายของเธอ ด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความภาคภูมิใจ เธอไม่เคยคิดว่าวันหนึ่ง ลูกชายของเธอจะเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนี้ จากพรานที่ต้องพึ่งพาการล่าสัตว์ บัดนี้กลายเป็นผู้ให้ชีวิต เธอไม่ได้พูดอะไรมากมาย มีเพียงแค่การกระทำที่แสดงออกถึงความรัก แต่แทนก็รู้สึกได้ เขาได้เรียนรู้แล้วว่าคำพูดที่สำคัญที่สุดไม่ได้มาจากใครที่ไหน แต่มาจากคนที่อยู่เคียงข้างเราเสมอมา ความสุขของเขาในวันนี้ ไม่ได้อยู่ที่การมีเงินทองมากมาย ไม่ได้อยู่ที่การได้รับคำชมจากคนอื่น แต่เป็นความสุขที่เกิดจากการได้กินอาหารที่เขาปลูกเอง ความสุขที่ได้อยู่ร่วมกับคนที่เขารัก และความสุขที่ได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ ในที่สุด เขาและสัตว์เหล่านั้นก็ได้กลับมาอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ความสุขที่เขารู้สึกคือความสุขที่เกิดจากการได้เห็นสิ่งมีชีวิตต่างๆ ได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระ โดยไม่ต้องหวาดกลัว มันคือการเลือกที่จะให้มากกว่าการเลือกที่จะเอาชีวิตของสิ่งอื่น เรื่องราวของแทนเป็นเหมือนกระจกสะท้อน สะท้อนให้เห็นว่า ทุกคนล้วนมีทางเลือกในชีวิต ทางเลือกที่จะพราก หรือทางเลือกที่จะสร้าง ทางเลือกที่จะเอาชีวิตของสิ่งอื่น หรือทางเลือกที่จะให้ ชีวิตของเราก็เหมือนกับผืนดินและผืนน้ำ มันสามารถเลือกที่จะเป็นที่แห้งแล้ง หรือเป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์ อยู่ที่ตัวเราเอง ว่าเราจะเลือกที่จะปลูกสิ่งมีชีวิต หรือปลูกความตาย